อาเซียอาเซียไม่เคยนอนบ้านเลยนะเราอะฮะ นอนบ้านไหมอะเราอะฮะ วันนี้อากูมา staycation เราก็เลยทาตามมารีวิวด้วยนะคะอ่ะ โอ้ห้องใหญ่มากนี่ เป็นห้อง Platinum Suite นะคะ อาจจะมีพาไปดูห้องฝั่งนู้นไหม อ่ามีห้องครัวด้วยนะครับ ถ้าบอกราคาแล้วจะอึ้ง สองพันเท่านั้น
ช่วงนี้โปรแรงมากอากูเลยรีบจัด
อ้าวอ้าวอ้าว ฮะ นี่ก็นั่งนิ่งมากเลยนะตอนนั้นน่ะ อ่ะไหน วันนี้เตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วย โอ้โห
วันนี้เตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วยเหรอเจมี่
ใช่ใช่มามาเอาชุดว่ายน้ำมาให้เจนนี่ด้วย เล่นซ่อนหาได้
มันปิดไฟอัตโนมัติ
อ๋อ ไม่ชอบพี่เจมี่นะเนี่ย กวนหน่อยกวนหน่อย เฮ้ย ทำอะไร ตกลงจะเล่นเหรอ เฮ้ย ไป ทำอะไร เอามา มาเปิดเร็ว เอาวิ่งมา เอามา
สวัสดีครับ จะไม่อยู่ที่ Holiday Inn
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
เรามา staycation กัน
Staycation อีกแล้วเหรอเนี่ยคราวที่แล้วเพิ่งมา InterCon ใช่ไหม
ใช่
เออ วันนี้มา Holiday Inn อีกแล้ว บ้านนี้ขยัน staycation ครับ เนี่ยล็อบบี้ก็จะต่างกันนิดหน่อย InterCon จะดูแบบหรูหราเนอะอันนี้ดูแบบ basic basic
จะเป็นแนว Business Hotel เผื่อใครเบื่อ Work from Home ก็ย้ายมาทำงานที่โรงแรมได้ ส่วนเจมี่เพิ่งเลิกเรียน
ทำไมถึงมีแค่นี้คน
Summer summer เรียนถึงแค่ สิบเอ็ดโมง ตอนบ่ายก็เลยว่าง
เจมี่อีกคนอ่ะ
มา staycation กับอากู
ทำไมถึงมีเจมี่ถึงเป็นอีกคนอ่ะ แต่งตัวจะเหมือนเจมี่เลย
เหรอ แล้วไง อุ้ยเจมี่กระติกน้ำระวัง เดี๋ยวเหอะ
อันนี้มันกระจกนี่นา
จ้ามุกอะไรของเธออะ ไป ไหนไปดูฝั่งนู้นดิ มีอะไรมั่ง ไม่ใช่ฝั่งนู้นดิ โอ้กำแพงหิน สมน้ำหน้า เจ็บใช่ไหมล่ะ เลือดออกไหม
ตอนแรกคิดว่าเป็นกำแพงธรรมดา
คิดว่าเป็นกำแพงนิ่มๆใช่ไหมแต่จริงๆเป็นกำแพง อ่ะ ไหน ออกแนวสไตล์เหมือนออฟฟิศเนาะ ล็อบบี้สไตล์ออฟฟิศเหมือนเป็น business hotel เนาะ เป็นแผลเลยไหมได้แผลไหม
บอกป๊าป๊าชวนทีมมาประชุมได้เปลี่ยนบรรยากาศ
ไม่มีคนเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ ใช่ แบบ
ขนม
แค่ตกแต่งเฉยๆมั้งไม่ได้กินจริงมั้ง
ถ้าแกะออกมากินได้ไหม
เอิ่มก็
เป็นของปลอมหรือเปล่า
น่าจะกินได้นะแต่ว่า <laughs> หมาม่าว่าก็อยากกินเลยโคน โอ้ยมาเข้ามาดูในห้องกันนะคะสวัสดีครับน้องครับโอ้โหนั่งรอต้อนรับอ่ะดูดูท่านั่งดิ สวัสดีครับสวัสดีครับอาเซียอาเซียไม่เคยนอนบ้านเลยนะเราอ่ะฮะ นอนบ้านไหมอะเราอ่ะฮะ เจมี่ต้องไปล้างมือก่อนนะคะลูกค่อยมาจับน้องนะเออ โอเค วันนี้อากูมา staycation เราก็เลยทาตามมารีวิวด้วยนะคะอ่ะพี่เจมี่ ห้องนี้เป็นห้องแบบห้องชื่อห้องอะไรนะเฮียไปไหนแล้วอะ ชื่อห้องอะไรนะเอออาเซีย นอนบ้านไม่ได้ชอบนอนโรงแรมอะ ติดโรงแรมอะ โอ้ห้องใหญ่มากนี่ อาจจะมีพาไปดูห้องฝั่งนู้นไหม ไปดูซิ โอ้ดูซิ อันนี้โต๊ะกินข้าว ใหญ่คอนโดบ้านเราอีก อ้าวมีห้องครัวด้วยนะครับ ถ้าบอกราคาแล้วจะอึ้ง สองพันเท่านั้น นี่อะไรนี้คะนี่ไม่ได้ปิดไว้อากูอึอยู่วะเนี่ย อ๋อนี่เป็นประตูทางเข้าอีกทางนึง เอ๊ะ แบบเข้ามาทางห้องครัวก็ได้เหรอ อ๋อทางนี้เป็นทางเข้าอีกทางนึง อ้าวอ้าวอ้าว ฮะ นี่ก็นั่งนิ่งมากเลยนะตอนนั้นน่ะ อ่ะไหน
เตียงยังต้องนอน
เออโอ้โห
แต่อันนี้ยังไม่
ถ้าเป็นใช่ถ้าเป็นปกติเจมี่จะกระโดดบนเตียงแล้วแต่ตอนนี้ช่วงนี้หลังจากรู้แพ้ไรฝุ่นก็จะไม่กระโดดแล้วไปดูในห้องน้ำดิ วันนี้เตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วย โอ้โห
อันนี้เตรียมชุดว่ายน้ำมาด้วยเหรอเจมี่
ใช่ใช่มาม่าเอาชุดว่ายน้ำมาให้เจมี่ด้วย
หนูสร้างห้องน้ำใหม่
อืม
โลเลย
โลแบตเตอรี่ว่ะ
โล
Walk in closet ใน closet มีอะไร
closet คืออะไร
นี่ไงตู้เสื้อผ้ามีเตารีดมีอะไรอีก
เฮ้ย
เล่นซ่อนหาได้ จะเอ๋ ออกมา เฮ้ย ปิดไฟได้ด้วยเหรอ
มันปิดไฟอัตโนมัติ
อ๋อ ถ้ามันปิดใช่ไหมอ่ะแล้วตู้นู้นมีอะไรบ้างไปดูดิ ตู้นี้เปิดให้ครบทุกตู้เลยอะ Walk in closet อ๋อ มี อ๋อ เข้าไปทำอะไร เข้าไปทำอะไร <laughs> เอาออกมา อ่า มีภาพวาดสวยงามเล็กน้อยอ่ะ ตู้นู้นยังไม่ได้เปิดเลย แล้วก็ลิ้นชักนี้ยังไม่ได้เปิดด้วย เออ ไม่มีอะไร นี่เหมือนแบบ เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์ เหมือนเป็น service apartment เหมือนให้มาอยู่ระยะยาวอะไรอย่างงี้นะ อ๋อ มีตู้เซฟ ไฟฉาย
ตู้เซฟคืออะไร
ก็นั่นน่ะ ตู้เซฟ นี่ห้องน้
ไหนไฟฉาย ไหนเอาไฟฉาย
ำอืม
ไหนเราไฟฉาย
โอ้ย
ไหนเราไฟฉาย
ก็ที่อยู่ตรงผนังตู้ ดูวิวดิ วิวเป็นอะไร วิวรถไฟฟ้าเป็น city นะคะ เป็นวิว city มีมุมถ่ายรูปสวยๆไหม
ถ่ายรูปสวยอยู่
เออ
โอ้ยดูขอใหญ่ตรงนั้นสิสะอาด
เป็นหญ้าเทียมนะ น่าจะเป็นหญ้าปลอมนะ อืม อันนี้ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง แล้วเข็มขัดจะไปพันแขนอย่างนั้นทำไม ไม่มีอะไรเล่น อ่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งไหนคะ มีห้องน้ำสองห้อง เอ๊ะมีสองห้องใช่ไหมเออ ห้องน้ำสองห้อง ห้องครัวหนึ่งห้อง ไม่ชอบพี่เจมี่นะเนี่ย กวนหน่อยกวนหน่อย อ้าวสระว่ายน้ำวันนี้เตรียมชุดมาด้วยนะ จะเล่นไหม ถอดรองเท้าทำไม ถอดรองเท้าเพื่อ
เอาขาจุ่มลงไปว่าเย็น
เฮ้ย ทำอะไร ตกลงจะเล่นเหรอ เฮ้ย
โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบเลย เงียบเหงามากเลย ไม่มีเพื่อนเลย ฮะ
แต่ก็เล่นได้นะ
เล่นได้จะเล่นได้จะเล่นคนเดียวเหรอ โอ้ ขนาดนั้นเลย แต่คุณหมอบอกว่า แต่คุณหมอบอกว่าช่วงนี้อย่าเล่นน้ำ แพ้ไง ภูมิแพ้พี่เจมี่ไง ภูมิแพ้ก็ แพ้อะไรฝุ่นแพ้อะไรเงี้ยแล้ว ป่ะ คุณหมอบอกว่าช่วงนี้หลีกเลี่ยงการลงน้ำไว้ก่อนก็เลยไม่เล่นนะ
อย่าเอา
จริงๆเตรียมชุดมาแล้วนะเนี่ย นะ ไม่เป็นไร อาจจะไม่ปิดคลิปแล้ว วันนี้เราไปกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะจะกลับบ้านแล้ว
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ แล้วก็
เจอกันใหม่ครั้งหน้า
เจอกันใหม่ หน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย